同じ世界を見つめてきらめきない生まれたてのドキドキを響かせよう。最高の時間、最高の高いメロディー、きらめきに乗ってきらめきまとって。
ผมน่ะคิดว่ารินโกะจังน่ารักเสมอมาเลยล่ะครับ การที่ผมได้มาคุยกับรินโกะจังทำให้ผมมีความสุขมากเลย
เขาเป็นพวกดื้อด้านมากจนฉันต้องตอบตกลง
คิดว่านี่เป็นไงบ้างครับ
ตามตรงเลยนะ
รู้ไหมครับว่า
ฉันเองก็รู้สึกเสียใจอยู่บ้าง ฉันคิดว่าเราควรจะเป็นเพื่อนกันซะอย่างดีกว่า สิ่งที่ฉันประทับใจในตัวยูสุกิอย่างแรกก็คือ เขาเป็นคนพูดเก่ง
รินโกะจัง ผมกลัวว่าผมจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้
ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่
อะไรนะครับ แต่ผมไม่ชอบนี่
ทำไมล่ะ น่ารักดีออก
ถ้าหากว่าผมกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ ผมก็จะคุยกับรินโกะจังไม่ได้นะสิ
อะไรล่ะนั่น
ไม่รู้แล้ว นี่มันเรื่องสำคัญมากเลยนะ แต่ไม่ว่ายังไงตัวผมน่ะก็อยากอยู่กับรินโกะจังตลอดไปเลย จริงๆนะ
งั้นก็เอาเลยสิ เริ่มจากจูบ
ฮะ อา ไม่ยุติธรรมเลย
ไม่เหรอ
รินโกะจังเท่เกินไปแล้วอะ
หมายความว่าไงเนี่ย